เลื่อนผ้าได้นะพี่ผ้าผ้าเลื่อนได้เลยถ้าพี่พี่ล็อกแล้วเลื่อนผ้าได้
พี่มีกระสอบไหมครับ
กระสอบไม่มี
หากระสอบหรือถุงให้หน่อย
ยายมีกระสอบไหมที่บ้าน
ไม่ชอบไป
อุ้ยโรดกลับด้านแล้วน่ะ
จับนี่
จับไหน
จับนี่เดี๋ยวจับหัวนี่ นี่นั่นนะ
ไม่ต้องเล่นก็ได้ เล่นแล้วมันหายใจไม่ออก
ถ่ายอยู่แน่นอน
สอง
โอ้โหใหญ่อะ เท่าบ้านเราบอกว่า
หกเก้าเก้าแปดหนึ่งแปด ผู้บาดเจ็บขอใช้อามาสิบรอพอ
สามคน
สามยี่สิบ
ไหวไหมเนี่ย
สามสอง
ไม่ได้จะปล่อยหางเลย
ตุ้ยใหญ่เท่าบ้านเราที่ตอนนั้นน่ะ โอ้ยตุ้ย ตุ้ยใหญ่เท่าบ้านเราเลย
ใช่
โอ้ยตายแล้วตุ้ย มึงเดินคนเดียวมึงรัก มึงตายแน่ตุ้ย
มาแล้ว
ใหญ่มากเลยตุ้ย
แข็งแรง
รับมาบัตรยืดไปยืดไปยืดไปเดี๋ยวมันไป
เอาต่อ
ทันแล้ว
สามเก้าเก้าหกสี่ห้าหญิงสองเพื่อนมาสิบรอพอบางพี บอยหนึ่งมาจากหมู่บ้านสมาพร ยี่สิบ
ค่อยๆนะ มามามา เอิงเหรอ
ระวังนะมันสว่างนะ อ๋อ
เขตเปลี่ยน
โอเคห้ามออกมานะ อยู่ในนี้แล้วอย่าไปกินหมาเขาด้วย
พอ
ในป่าไป
ย่อย